แรกเลยนะครับที่เลือกติวกับศูนย์ลีดเนี่ยเพราะว่าเออได้สอบถามกับรุ่นพี่นะครับที่มหาวิทยาลัยเนี่ยพี่เขาก็ไปสอบ ไอ เอล แล้วก็ได้ติวกับที่ศูนย์ลีดเนี่ยพี่เขาก็สอบผ่านนะครับ แล้วก็เราก็ไปสอบถามดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อตัวผมเองเนี่ยก็คือไปสอบภาษาอังกฤษที่นอกเหนือจากนี้ก็คือสอบโทอิคนะครับมาตลอดเลยแล้วก็คะแนนเนี่ย ก็ไม่ได้ทิ้งช่วงห่างสักเท่าไหร่นะครับในการสอบไป สามสี่ ครั้งนะครับ ก็ได้ไม่เกินสามร้อยนะครับยอมรับเลยว่าว่าตรงนี้ไม่ไม่ถนัดจริงๆนะครับก็เลยลองโอเคเปิดใจแล้วก็มาลองสมัครกับศูนย์ลีดนะครับดูตามที่พี่เขาแนะนำมาว่าเออไปสอบสิว่า สอบพี่ก็สอบครั้งเดียวก็ผ่านนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้ยากนะครับเราเราต้องเปิดใจตรงนี้นะครับก็เลยลองมา ที่มาเอ่อติดต่อกับศูนย์ลีดนะครับก็มาติดตามเพจนะครับดูเพื่อนในในเพจด้วยว่าเออเป็นยังไงบ้างแต่ละรอบผ่านเยอะไหมอะไรแบบนี้นะครับก็เออเห็นว่าผ่านเยอะนะครับก็เลยลองสนใจแล้วก็สมัครแล้วก็ติวกับเออที่ศูนย์ศูนย์ลีดนะครับ การไปสอบเนี่ยนะครับ ก็เป็นการสอบครั้งแรกนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ <laughs> เป็นการสอบ ไอ เอล ครั้งแรกนะครับก็เหมือนกับที่ติวไปนะครับก็จะมีสี่ part part แรกจะเกี่ยวกับเอ่อ listening นะครับ เอ่อเป็นคนที่ยอมรับว่าชอบฟังมากกว่าชอบอ่านนะครับชอบฟังมากกว่าชอบอ่านก็เลย การชอบเนี่ยมันก็ทำให้เราเอ่อถนัดแล้วก็รู้สึกมั่นใจนะครับในในส่วนของ เอ่อ reading นะได้เทคนิคจากพี่ๆไปก็คือแบ่งแบ่งช่วงเวลานะครับแบ่งจากศูนย์ไปก็คือแบ่งช่วงเวลาสิบเจ็ดนาทีสิบแปดนาทีแล้วก็อันหลังเนี่ยจะเยอะหน่อยก็คือรู้สึกว่าอันหลังจะเป็นสิบสี่ข้อนะครับ ก็ ให้เวลาตรงนั้นเยอะหน่อยนะครับต่อไปเออการการเขียนนะครับการเขียน เออโชคดีนะครับก็ยอมรับว่าโชคดีนิดนึงก็คือแท็กแท็กแท็กหนึ่งเนี่ย เออจะเป็นเกมได้เป็นเอ่อ bar chart นะครับเป็น bar chart ก็คือด้วยความที่เรียนคณิตศาสตร์ด้วยก็ เข้าเข้ามือนิดนึงนะครับแล้วก็ได้เทคนิคจากพี่ไปก็คือทำให้เราเขียนได้เร็วรวดเร็วขึ้นนะครับ เอ่อเทคนิคจากที่ติวไปก็เอาไปใช้ได้เยอะนะครับตรงนี้แต่ว่าเกมเขียนไปได้ประมาณสองร้อยยี่สิบคำนิดๆนะครับเพราะกำหนดสองร้อยห้าสิบก็ตรงนี้ก็ทำให้กังวลนิดหน่อยนะครับกังวลใจนิดหน่อยออกมาจากห้องสอบ แล้วก็เอ่อใน part สุดท้ายก็จะเป็นเอ่อ เอ่อ speaking การพูดนะครับ เข้าห้องไปก็คือเป็น examiner ตัวตัวจริงนะครับก็ เข้าไปถึงก็ก็ แนะนำชื่อของ examiner แล้วก็เขาถามว่าโอเค เราชื่ออะไรนะครับ ชื่อ full name ชื่อจริง ชื่อเล่นเป็นยังไง แล้วก็บ้านเอ่ออาศัยอยู่ที่ไหน ครอบครัวมีกี่คนเป็นยังไงบ้างให้ช่วยเอ่อบรรอธิบายหน่อยว่าสภาพบ้านบริเวณรอบบ้านเป็นยังไง ครอบครัวเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็น part หนึ่งในใน speaking แล้วก็ part สองในส่วนของ speaking เนี่ยก็จะให้เราเป็นเป็นเป็นหัวข้อมาแล้วก็เราบรรยายนะครับ ประมาณสองนาทีเหมือนกับที่พี่ลีดบอกไปนะครับ ก็ของเกมเนี่ยจะได้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเออ remember of the new place อะไรประมาณนี้ครับเออสถานที่ที่เป็นสถานสถานที่ใหม่ ๆ ที่เป็นความทรงจำของเราเกมเพลย์แบบนี้นะครับ แล้วก็เกมก็เลยส่วนนี้ก็ตอบไปว่าเออก็คือเป็นเออห้อง Smart Classroom ของโรงเรียน เพราะว่าเออเป็นครูฝึกสอนแล้วก็เพิ่งเพิ่งฝึกสอนจบไปก็ไปพบเอ่อห้อง Smart Classroom ของห้องเรียนใหม่ ๆ ก็รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ใหม่ๆสำหรับเราที่ประทับประทับใจและเออประมาณนี้ก็อธิบายพูดไปพูดไปจนครบสองนาทีจน examiner บอกให้หยุดนะครับ แล้วก็ จากนั้น examiner ก็โยงเรื่องที่เราตอบไปเมื่อกี้เข้าสู่part สามเลยนะครับ ก็คือ ก็จะถามว่าเออแล้วผู้ปกครองเด็กเป็นยังไงบ้างกับไอ้ห้อง Smart Classroom ที่เราบอกว่ามันมันเป็นสิ่งใหม่ ๆ เนี่ย เดี๋ยวผู้ปกครองเขาเป็นยังไง เด็กมีความรู้สึกยังไง ตัวเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ถ้าคือเกมจะภาษาเนี่ยจะจะจะไม่ไม่ไม่จะแปลไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ก็พยายามที่จะตอบนะครับพยายามที่จะพูดออกไป ก็สรุปรวมๆแล้วก็เอ่อทั้งการฟังการอ่านการเขียนการพูดได้ สี่จุดห้า หมดเลยครับก็ได้โอ สี่จุดห้า ครับผมสำหรับเอ่อ trick หรือว่าเขาเรียกอะไรคำแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะไปสอบหรือว่าน้องๆเอ่อรุ่น หกสิบเอ็ด นะครับ ที่จะไปสอบครูคนถิ่นหรือว่าคนอื่นนะครับ ที่สนใจจะไปสอบเนี่ยเออเกมคิดว่ามันอยู่ที่ตัวเราอะครับ ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เทคนิคจากพี่ลีดนะครับสำคัญสำคัญมากสำหรับผมนะครับเพราะผมเป็นคนที่ไม่สำหรับคนที่ไม่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเลยเนี่ยบอกเลยว่าเทคนิคจากพี่ลีดเนี่ยในทุกๆ part เนี่ยเอามาช่วยได้ดีมากนะครับ เราแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเทคนิคนั้นเนี่ยไปเอ่อเขียนได้จริง แล้วก็ไปใช้ได้จริงนะครับ แต่แต่ว่าต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกบ่อยๆ แล้วก็ส่งให้พี่ลีดนะครับ พี่ลีดก็จะเอ่อในการเขียนเนี่ยเขาก็ก็จะเอ่อ feedback กลับมาให้เรานะครับ แล้วก็เรามาปรับปรุงแก้ไขในในในไปได้ครับผม